โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยข้างหลังหนึ่งไหมขอบคุณนะขอบคุณจ้า
กันจอมพลังได้ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองจานเลียว จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไปเตรียมทำบังเกอร์สำหรับหลบภัยหากเกิดการปะทะกันขึ้น ระหว่างไทยกับกัมพูชา เนื่องจากบังเกอร์เดิมนั้นสร้างตามกำลังไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัย อีกทั้งก่อนหน้านี้ค่ะที่มีเสียงดังคล้ายปืนน้องๆนักเรียนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็ก เกิดความหวาดกลัว จึงได้ประสานขอให้กันจอมพลังช่วยทำบังเกอร์ใหม่ที่ได้มาตรฐาน โดยเมื่อกันจอมพลังเดินทางไปถึงค่ะ น้องๆนักเรียนก็ต่างดีใจพากันวิ่งมากอดกันจอมพลังด้วยความปลาบปลื้ม
สวัสดีจ้า โอ้โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยข้างหลังหนึ่งไหมขอบคุณนะขอบคุณจ้าขอบคุณโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณที่รักกันนะบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  มาระวังหลุมนะ ระวังหลุมนะลูก ระวังหลุมนะระวังหลุมนะเดินดูทางนะระวังหลุมนะ
ขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณกันจอมพลังเป็นจำนวนมากอาทิ เห็นภาพนี้แล้วตื้นตันใจน้ำตาไหล ขนาดต่อให้เป็นนายกเด็กๆก็ไม่มีโอกาสวิ่งเข้าไปสวมกอดได้ขนาดนั้น เห็นภาพแล้วน้ำตาไหลปลื้มเลย อนาคตของชาติเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ขอบคุณคุณกันที่กลับมาช่วยเด็กๆไปค่ะ ดีใจแทนเด็กๆค่ะ คนดีๆเด็กๆยังรู้ มีแต่ควายสองขาบางตัวมันไม่รู้ว่าคุณกันเป็นคนดี สู้ๆนะคะ ทำความดีต่อไป บ้านเมืองเราจะได้สงบค่ะ เด็กๆที่ได้สัมผัสการช่วยเหลือคนที่ลำบากรวมถึงการเข้าถึงเยาวชนจะเป็นความทรงจำและการปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้กันจอมพลังยังได้โพสต์ข้อความว่าผมได้เห็นคลิปน้องๆในโรงเรียนบ้านหนองจานเลียวศรีสะเกษที่เรียกร้องให้ผมกลับไปทำบังเกอร์ให้เสร็จเพราะน้องๆกลัวซึ่งในภาพน้องๆพาผมไปดูจุดหลบภัยอันเก่าซึ่งทำตามกำลังแต่ตอนนี้ผมรับปากจะทำให้ใหม่อย่างดีและจะกลับไปทำให้เสร็จตามที่น้องๆร้องขอครับ
สวัสดีจ้า โอ้โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยข้างหลังหนึ่งไหมขอบคุณนะขอบคุณจ้าขอบคุณโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณที่รักกันนะ